สวัสดีครับบังวานจากช่องตรงเป็นตุงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับบังนะครับ ในเรื่องราวฟุตบอลไปร่วมพูดคุยไปร่วมแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับ ทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับ เข้าไปได้เลยเข้าไปอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ รับฟังข่าวสารเข้าไปร่วมพูดคุย เข้าไปเป็นครอบครัวเดียวกันก่อนอื่นเลยข่าวสารของวันนี้นะครับ ใกล้จะระเบิดแข้งแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลโลกหนนี้นะบังจะพาไปดูอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมเต็งแชมป์นะครับ ทีมเต็งแชมป์อีกทีมหนึ่งทีมชาติสเปนนะครับ ไปดูว่า 26 ขุนพลของเขานั้นมีใครบ้างนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ 26 ขุนพลนั้นผู้รักษาประตู 3 คนนะครับ อันได้แก่โรเบิร์ตซานเชสจากสโมสร ไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับ เดวิดลายาจากสโมสรเบรนท์ฟอร์ดนะครับอูไนซิมอนจาก แอตเลติกบิลบาวนะครับกองหลังนั้นประกอบไปด้วย เซซ่าแอสปิลิกเวตาจากเชลซี อิริกาเซียจากบาร์เซโลนานะครับเปาตอเรสจากเบียริวอเล็กซานโดเบลเดจากบาร์เซโลนาอีกคนหนึ่ง อูโกเกียมอนจากบาเลนเซีย จอร์ดี้อันบาจากบาร์เซโลนา ดาบิดคาบาฮาลเรอัลมาดริด แล้วก็อเมริกลาปอตจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ จะเห็นได้ว่าในกองหลังนั้นนะครับ เอาไปทั้งหมด 8 คนเป็นของบาร์เซโลนาซะ3คนนะครับ ตามด้วยนะครับผู้เล่นในตำแหน่งของมิดฟิลด์นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับเซอร์คิโอ บุสเกตโคตรบอลกองกลางของทีมสโมสรบาร์เซโลนานะครับ มาร์กอส ยอเรนเต้จากแอตเลติโกมาดริด โกเก้อีกคนหนึ่งนะครับที่มาจากแอตเลติโกมาดริด แล้วก็กาบี้จากบาร์เซโลนาอีกคนหนึ่ง โรดี้จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ คาร์ลอสโซเลจากปารีสแซงต์แชร์แมง เปรดี้จากบาร์เซโลนานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับในตำแหน่งกองกลางนั้นบาร์เซโลนาติดมาอีก 3 คนเลยทีเดียวนะครับ ติดมาอีก 3 คนเลยทีเดียวนะครับ สเปนยุคนี้นี่นะครับเป็นยุคที่บาร์เซโลนานั้นแทบจะติดทีมชาติเยอะที่สุดนะครับ ตามมาด้วยตำแหน่งในกองหน้านะครับ มีอัลบาโร โมราตาจากแอตเลติโกมาดริดนะครับ มาโก อาเซนซิโอจากเรอัลมาดริดนะครับ เฟอร์ราน ตอเรสจากบาร์เซโลนา นูโก วิลเลียมจากบิลเบานะครับ เยเรมี ปิโนจากเบียริวนะครับ ดาโน โอโมจากอาเบลซิกในเยอรมัน พาโบ ซาลาเบียนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมง แล้วก็อันซูฟาติจากบาร์เซโลนานะครับ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะครับทีมสเปนในฟุตบอลโลกหนนี้โอ้โหขาดซุปตาไปเยอะนะครับหนึ่งเลยเดวิด เดเคอานะครับไม่ติดได้ยังไงครับเซฟให้แมนยูจนมือพังถุงมือขาดขนาดนั้น แต่ไม่ติดนะครับไม่ติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลกหนนี้โอ้โหเป็นที่น่าแปลกใจมากนะครับ สองนะครับในตำแหน่งกองหลังเซอร์กิโอ รามอสจอมเก่า โอ้โห นะครับนี่ก็ไม่ติดนะครับซึ่งปีนี้ ผลงานส่วนตัวของรามอสนั้นทำผลงานได้ดีกับทีมปารีสแซงต์แชร์แมงมากนะครับแล้วก็กองบอลกองกลางโคตรบอลอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่ติดเตียโก อาคันทาร่าของลิเวอร์พูลโอ้โห นะครับเหมือนกับว่า ทีมชาติสเปนชุดนี้จะเน้นที่เป็นที่ดาวรุ่งแต่ก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่าทำไม3นักเตะ ระดับซุปตาร์เนี่ยทำไมถึงไม่ติดนะครับใครเป็นผู้ให้คำตอบฟุตบอลโลกคนนี้จะเป็นผู้ให้คำตอบว่า เทรนเนอร์ของผู้จัดการทีมของสเปนทีมชาติชุดนี้คิดถูกหรือคิดผิดครับ